สวัสดีครับมาพบกับช่างน้อยการาจครับวันนี้มาเช็คเพลาโบกี้นะครับ230จัมโบ้ อีซูซู230นะครับ สาเหตุ คนขับแจ้งมาว่าเพลาโบกี้หลวมนะครับ เกิดการเวลาหักเลี้ยว จะมีเสียงดังนะครับ ช่วง แหนบ หมอนรองแหนบ จะสีกับ คานนะครับ น็อตหลวมนะครับ น็อตหลวมแล้วก็ ขาดหนึ่งตัว น็อตขาดหนึ่งตัว ทำให้บูท ขยับตัวได้นะครับบูทตุ๊กตาเพลาโบกี้ขยับตัวได้ ปิ้นออกมาด้านนอก ปิ้นออกมาด้านนอก ดูเหมือนเพลาโบกี้ผิดปกติ ดูมันจะสั้นๆนะครับมันเข้าไปลึกเกิน ดูจากแหวนลง ใส่ประมาณ10 กว่าแผ่นนะครับ โอกี้ อย่างน้อยก็จะลอง บ่งน็อตออกก่อนนะครับน็อตที่หักคาอยู่ด้านใน บ่งน็อตออกแล้วก็ จะลองอัดไปก่อนนะครับเพราะว่ารถคันนี้ ด่วนอยู่นะครับเพราะว่า มีสินค้าอยู่ ต้องแก้ไขไปก่อน เราจะลองบ่งน็อตออกก่อน แล้วก็อัดเข้าไปใหม่ค่อยกลับเข้ามาเปลี่ยน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างน้อยการาจด้วยครับ สวัสดีครับ